น,นี่อัน,นเครื่องนั่นๆทุกๆไผ่โปรใจพ่ออยากกินเมนูนีแบบนี้ไผ่บ่มบ่มมักเพ็ดเท่ากับเพ็ดเพ็ดเลยเนาะแต่วราจะเ,เพียวแบบมักแบบนี้ฮะนะนี่ชุดยอด สบายดีพี่น้องอยู่กับซองกิเทไปกับสาวลาวกินงานยุ่งง่ายตามสไตล์สาวลาวนี่เขาจะพาม็ดเมนูสลง <c oughs> เมนูยางสะลงเมนูหมูมากนาวน้องพี่น้องเนาะเป็นกับแกงก็ได้กับข้าวก็ดีบพมีไส้ว่า,านนพี่น้องแบบไดก็ได้เนาะมาเมนูหมูมงางนาวเนาะคือจะก,กินหลายมือแล้วเมนูนี้สม้มแคววอะไรกัน ่าหมูนี่คาเบียวไซส์าไซส์เป็นสันในด้วยมันจังนุ่มมั่จังโเหนียวเนาะพี่น้องแล้วก็ดับเหล็ก,กับเพียวอันที่อันซอยหมูไว้แล้วก็มักไว้คุณน,นุ่มก่อนมาบันเลงลงมือเลยเฮบรอซ้ายอยู่ใหญ่เอานี้ทังผืชทั้งหนอกออกก่อน ให้ากินมมนชิญะแบวเพลก็จะซอยเป็น มันบางที่สุดที่จะบางได้เนาะมากินแบบแบบนี้บางๆ้วมันจะเอ็นนี้เซีนห้องนุ่มเวลาไปรวนมันก็จะแบบชุกไวนะนุ่มๆเซีนหม,มูก็ได้สันในแล้วเบ่อ น้องซอฟเพียวกะซอยแล้วแล้วน้องจะเพียวกะเอาน้ำตาลใส่ซ้ฟเพียวสิมักไว้ให้หมูมันนุ่มเนาะแล้วอีกสูตรหนึ่งกะเอาใช้นมจืดนาพี่้องเนะาะมักถ้าสูตรนี่กะซอฟเพียวใส่น้ำตาลมาก์กเพื่นนุ่มแต่แว่าที่จริงมันก็นุ่มอยู่แล้วละหมูนะเขาต้องการให้นุ่มก็นี้อีกอือเขาก็มักไว้แบบนี้แหละเขาเอาพักไปล้างไปพี่น้องพักกับเขียงไปล้างก่อน เราจะมาซอยพักไป พี่น้องมันไ้ห้าล้างพักมันแล้วเนะเาะเัาก็จะโปรกกระเทียมไปใส่หลายขั้นตอนอยู่ด้วยาเลยก็ได้เพียวก็จะโป่ต่ำใส่โดยกระเทียมท้าพียวที่แบบซอยใส่เอาถ้าต่ำแบบแล้วแต่คนมักเนาะบางคนมันก็ต่ำพียเจะซอยมันจะไนยย้ำผมถ้าต่ำมันจะมุ่นแบบหนึ่งนะมันจะโปรเส เต่าไฟคอยฝนตกใส่ล้วดังบ่ค่อยอยากติดฝนกุ้ปฝน,นกุ้มอยู่พี่น้องปอกกระเทียมแล้วเาขาก็มาปอกลอก,ลอก การคานาเนาะหลอกส่วนเก่ผลออกเนะกาะหลอกแบบนี้เลยจะเพียวลืมซื้อน้ำก้อนนะจริงๆฮเฮาหลอกแล้วก็ไปเซ่น้ำก้วนมันจะเอ็นให้กรอบหวานท้บะมีกับบเป็นอย่างเนาะแต่กินแบบบต้อเแ้่ก็ได้หมูมานาวนี่พักต้องหลายนะกินกับพักมันจังเซบ คนากะบ่แม่นยามมันเนาะมันก็เลยบ่ค่อยงามเด้องามฝนล่ะบ่งกินเฮียนมะงงมะแงง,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 งแพงเอ้ยคนานี่แพงกว่บรรดาผัก,กอื่นๆเลยกับสลัดเด้อพี่น้องม,มันบ่แม่นยามมันก็คือว่าแเ,เนาะเฮาปู กินเองบ่รดายฮาก็ซื้อเพิ่นกินแค่พี่น้องอันปลอกเปลือกขาพ่นแล้วฮอกขา่าสักจานพิ่ซอยไว้กินกับอ้าผักหลายๆนะแล้วก็ต่อมาสเปียวกับที่ซอยกระล่ำนิดนองไว้กับนำแล้วก็ไว้อัน ซอยเป็นฝอยนำซอยใส่อันลองกลนันหมูมะนาวเหรอองกลนมาสัน่นโอ้หมีดคอยพี่น้องบุกเข้าแถวอ่ะ่พี่น้องมาเ่ยล้าเปรี้ยวจะซอยกระเทียมไว้อ่ะใส่เป็นแบบนีดนำนะใส่แบบนีดนำแล้วก็ ซับน้ำนะบัน,นีโซยมะนาวรีดเอาน้ำมันกน่อนแต่บ่๊มมีน้ำคักแัวนี้นาวก็ได้นาำฝุนเนนะ่ยเนที่สิมีน้ำหลายมีน้ำน้อยก็ได้เออควันปักมือ ต่อมาแล้วก็ซอ <c oughs> ยกระเทียมพวกเผ็ดมกเผ็ดเด้อเดี๋ยวก็จะบบไดต์ตำด้วยค่ะจะซอยแบบนี้เลยโลงโค้งเค้งนี่แหละเมนูแบบนี่ต้องซอยเอาอจังเสบ นองม,นมันมักเพลดของกับชิซอยใส่ซับใส่คือกันนะต้องใส่ละลายต้องเผ็ดเผ็ดเมนูนี้ไผ่ใบรรใจ่พอห้ามกินแรนอปาปากลมพุงน,นะเมนูนี้จวดจวด ຍັງងណានិតດរើលាលាល់ទាត់ធ្លាំងពីដែលាស់ពីដែលាល់ พี่น้องบัดน,นี้ถึงขั้นตนลวนหมูแล้วเนาะลงไปเลยน้อนุ่มๆพี่น้องกินลลายในปากคนลิ้น แปบหนึ่งบดหนึ่งเราขึ้น,นพี่น้องรวนโดนเด้อหมูมันสชแข็งพี่น้องในะประมาณนี้าบางคนี่ว่าซุกไปมันต้องซุกๆเนาะพี่น้องเนาะหมูนี่มันโลกติดต่อหลายมันบวมเป็นซีนหัวชาชซ้นหัวกันยังโลกหลายเนาะ ประมาณนี้แหละบางคนสี s h พูเก็าขึ้นละมันมันมันเกินไปอันนั้นถ้าเพียวบุก้ากินถ้ปันนั้นกเอาเขาก็ต้องซุกไว้ก่อนล่ะปลอดภัยไว้ก่อนปันอันนั้นจนนันยังก็ซีนหมูจะแตกมันหนุ่มแหงพี่น้องซูนไล่บุได้แตกเป็นซีนเป็นอน,น้อยแต่ทั้งที่จะเพียวซอย็นต้นบางใหญ่เอาแล้วแล้วพี่น้องไป ตรียมตัวไปเอ็ดอันน้ํายํามาเลยโหนุ่มปันอันนั้นจนนันยังก็ซีนหมูจนแตกมันนุ่มแหงพี่น้องซูนไล่บ่ได้แตกเป็นซีนเป็นอันน้อยทั้งที่จะเพียวซอยเป็นต้นบักใหญ่เอาแล้วแล้วพี่น้องไปเตรียมตัวไปอันน้ํายําาเลย พี่น right ้องจะเผียวใส่น้ํากระเทียมดองลงไปเนาะอือบีบมะนาวเด้อปานนี้มะนาวก็อู้น้ํานอยดแรงแรงน้ําบ่นแรงอันอย่างกบมันยามแรนะแต่มะนาวบ่มีน้ํา บบส้มจนตาบอดผมบอกเอาน้ําป่าเนะาะแล้วกา็น้ําตาลน้ําตาลนี่อย่าฟ้าใส่หลายเพราะว่าน้ําหมูเฮา,าก็มักน้ําตาลไปแล้วเนาะยามันหวานแฮงโอ้สไปเด้อาเวยามพี่น้องเค่พี่น้องเอ้ย <c oughs> มาบดน,นี้ของแ้เฮาลงไป ติ๊ทุกโปรติ่าเขาก็ใส่แบบที่เ่าซอยวันนี้ลงไปยำลดยานให้อย่างกระเทียมสซิเสียบใทยเขาก็ซีนน้ำน้ำมันเบิงน้ำว่าแบบได้ผู้นั้นการใส่สวนอันนี้ <laughs> อืม ยอดตาซื่นมองกล้องไปสิน้องสักเพียวก็ชิเอาอกระลำลงไปบนนี้เด้อจะเพียวกลิ่นน้ำได้กระลำเนี่ยมากกลินบนนี้เลากล็เอาหมลูลงไปบนนี้กิ้งลงพูนจแอ้ไเนาะหมูควายก็ได้หมูปกกระลำเลยเด้อ ชือว่ามันจางน้อยหนึ่งปลาใส่หน่อยหนึ่งอ้าวเอาก็สิีหาดลงไปเลยด้วยพี่น้องด้วยไม่จักว่าหาดบ่ลาดะนะแบบนี้เลยหน,นึ่งอันเครื่องแน่นๆทุกๆไข่โบใจพออยกกินเมนูนี้กับน้ำผับ่มบ่มักเเชรหองกับ,บรนะประเทศเพื่เลยเนาะแต่ว่าจะเพียวแบบมากแบบนี้นะ อชุดยอดเอาจนแบบเ็ตสายเบาเรื่องลดอไปเลยยานแต่เขาบุว่าหมูมากนาวเนาะนาวใส่จบชิบไปยากเ่งพี่น้องชีเพียวลืมพาีเสริมเนาะนสาระเน่ฮเนาะแล้วแต่คนหอมมันจังหอม โอ้ยปลาจากปลาอย่างไรนีป่ปลามีสโซนบนปลาอย่างไรเอาอย่างไพี่น้องพี่น้องมาเนี่ยคำโอ้โอ้เลยโอ้ถ้ารับจะเพียวแล้วท่านี่หมูนุ่มๆสุดมังลับตาลองมั้ยพี่น้อง เวลี mm ่กูดแส่็จบเลีพี่น้องส่วงเลยดวดเนาะผักขนาดมาเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้กินโดนละเมนูนะอะไรพี่น้องเียบร้อยแหละมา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 แล้วละ แล้วพี่น้องใช้พเพียวกระชิ้อำลาพาแจกแล้วแจะพี่น้องขอขอบคุณขอขอบใจทุก,กท่านหลายๆดรายเขาติดตามรับชมกันถอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ่าลืมกดกระดิ่งให้่อกดไลค์แ้วแจกพี่น้องแมงวันก็ได้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ไเนาะเป็นกําลังใจให้พเพี่ยวให้คลิปต่อบไปะนะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ขอตลาไปก่อนพอก็ไม่คิปหน้าสบายดี